กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด ครั้งที่ สี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสอง ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ข้าพเจ้าสุดาวรรณ สิริทวีชัย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ด้วยเถิด บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะริเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตรุวนาคหเนเคหาวทุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทลวิสเมยขะคันธพานาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกโรยัมพทันตาธัมมสวนกโรยัมพทันตาธัมมสวนกโรอยัมพทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาทิกา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัมภาปนินางปุเรตวะปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัมภาปนินางปุเรตวะปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัมภาปนินางปุเรตวะปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหรติกาปิราวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกะธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะ อัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวา ปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังปสารยะปสาริตังวาพาหังสัมมิชยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมากตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปรชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารติวะเนตานิคาเหตวาอินทิยานิรขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคัง อินทคีรังโอหัจจามะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตา สุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัจจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะทาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะทาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกะโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกะมนุษกัสสามิยะถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมภรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีนาโรมหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิราปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสวเกสารเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัมปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัปปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตะมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสภาปุระอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววัคคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสารเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตะสหัสสาวยคาภุมากปิระวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังชาสหัสสาเหมาวตายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุภิกุนางสามิติงวนากุมพิโลราชากหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนางสตะสหัสสังยะขานังปยิลุปาสติกุมพิโลราชากหิโกโสปาคาสมิติงวนางปุริมันจาทิสังราชาทตะระโถปสาสติคันธพานางอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนางทักขินันจะทิสังราชาวิรุณปักโขปสาสติ ทักขินันจะ ทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนางปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนางอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนางปุริมาทิสังทัตตะระโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเต มหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถลามานาอัตังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสทามายากุเรนตุเวเรนตุวิภูจวิพุโตสหะจันทโนกามาเสโถจักินุมันทุนิมันทุจะปานาโตโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโตจักคันทโพนโรราชาชนุสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัจสา เอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางอัฏฐาคุณภาษานาคาเวสาลาสหตจกากัมพาลสัตตลาอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทัตตะรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโกโสปะคาสมิติงวนางเยนาคาราเชสหัสสาหรันติทิปาทิชาปักขิวิสุทธิวิสุทธาจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสนา หาหิวาจาหิอุปวหะยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวคสาเวปจิตติสุติจิจะ ปหาราโทนมุจิสหสัตตัญจะภริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาปริงเสนาราหุทัพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกขุนางสมิติงวนางอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสถากายาสพเพนานัตตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนางเวนทุจะเทวาสาลีจะอาสมา จะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุ ปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสโวเสโทสักโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตาวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอาริตกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตาวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเคคะอาคูเวคานาสาสหโอทาตะขยหาปามุขะอาคูเทวาวิจักนาสัทธามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากตกาจยสัสสิโนสัพพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานารัติโนอาคูอาถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตาวันนิโนนามันวะเยนะอาขันชุงเยจันเยทัติสาสหะปวุฒชาติมังคีรังโอภะทินามนาสวังทักเขโมขะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนาสหัสสะพมะโรกานังมหาพมาพิพิตติโอปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสทะอิสระอากุปเจกะวะสวัต วสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกนะหัสสะมันทิยังเอถะคณหัตถพันธทาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิถะโกจินางอิติตถามหาเสโนกนะหะเสนังอเปสยิปนินาตระมหจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโกธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสักกุโทอาสยังวเสตัญจะสภาอภิญญายาววะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตัมปะมัคคลุงสุตวาพุทธศาสนาวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมาปีชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติปุสสุจุลชัยยประกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยนิธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุรา สิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมชยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคคนละตนละนิสัย นิไลสายเสนะเมรุราชพระนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสภีนาเคนทนาคีปิศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตราชัยยะชัยยะจัมพาทินาคะกุระคันถกชัยยะชัยยะคัชโกนณตุรงสุกะระภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขตาตา ชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธิ นรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักเสสุรภุชะเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโก วิรูปักโขจันทิมาราวีอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคขิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตะรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโน สาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายัมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายัมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายัมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายัมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปานคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายัมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายัมรสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสพรหมคณามเหสิโนชัยยันโตโพริยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอากปโตปโมทติ สุนัขขตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุจิถังพระมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตัตเถปทักขิเน เต อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธสาสเน อโรคา สุขิตาโหทะสหสัพเพหิ ญาติภิสุนันตุโภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัตตนา เตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตะกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสัมมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตะนะวะเนอนากะปิณฑิกัสสะ อาราเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขารานิจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัมเพธัมมาอนัตตาติอิทะมะโวจะภควาอัตตนะมาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนานะวาคะ เมยยะนะปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตติตัมปะหินันตังอัปปันตัญจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามนุพลูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวกิจจมาตัมปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตาย แม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมัทานะมะตันติตังตังเวภัทเทกะระโตติสันโตอจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจะเวกนะ แปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานัง เมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโย อจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโณ ครันปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจา วตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุญฉันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปะสะโม สุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะ มะริสสะเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเถวะหัง มะริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ภะเตหิ กะตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุ โภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจตุ มาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจตุ สัพเพอาจาริยุปัตตายะ สุขิตาโหตุทุกขาปมุจจตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจตุ สัพเพสามาตินัง สมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปกะเรโพธิกะเร ตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตถาวิหารมันทะเลเถราจมาชานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสทาชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเม อริยัมปะเวทิเต ปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเวเทโวปวัสสตุวุฑฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตราชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโย ชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกกัปปตาจนิทุกขาภยปตาจนิพยา โสกัปปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพทังปุญญสัพพทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุ นิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าด้วยสวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวาย เป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย และทหารผู้ออกรบ กับ ชาวเขมรที่ต้องเสียชีวิตไป ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและคนในครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพ เทวานุภาพ ให้เปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ